ผมอยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปดูภาพภาพหนึ่ง เอาภาพนั้นขึ้นจอเลยนะฮะ
ค่ะ มันคือเครื่องวิทยุสื่อสารใช่ไหมคะ
คุณผู้ฟังทางวิทยุ
อืม
กราบขออภัยจริงๆเข้าใจความรู้สึกจินตนาการตามที่เราบรรยายก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมเนี่ยจะผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์จะผ่านหน้าจอช่อง 9 ได้เห็นภาพบนจอแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ภาพบนจอ
มันคือ
เป็นวิทยุสื่อสาร ที่ใช้ในราชการทหาร
ค่ะ
ไอ้เจ้าวิทยุสื่อสารตัวเนี้ยเครื่องเนี้ย
ค่ะ
ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ของค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
อืม
ม
คำอธิบาย
ีคำอธิบายมีป้ายอธิบายที่มาของวิทยุสื่อสารเครื่องนี้ด้วย
สำคัญอย่างไร
ไปอ่านกันครับ
ไปดูกันนะคะ วิทยุเครื่องนี้ ให้ไว้เป็นที่ระลึกว่าเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เวลา 16.00 น.โดยประมาณ ที่สโมสรทหารบกวิภาวดี พันโทชายธนัญญานะคะ พันโทชายธนัญญานะคะ วาจรัตนะคะดำรงตำแหน่งผบม.1027 รอ.ในขณะนั้น ได้ใช้ในการสื่อสารสั่งการหน่วยความว่า ข้อความนะคะ 271 จาก 27 ปฏิบัติการตามแผน หลังจากสิ้นสุดเสียงวิทยุประเทศไทยได้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลง เป็นการควบคุมอำนาจบริหารประเทศของคณะคสช.
สรุป คนที่คุมกำลังไปประจำการที่สโมสรทบ
เป็นเครื่อง ค่ะ
ทันทีที่ ลุงตู่ประกาศงั้นผมยึดอำนาจ
ค่ะ
ทหารหน่วยนี้นี่แหละก็คือหน่วยหลักที่จู่โจมก็ไปควบคุมตัวผู้นำรัฐบาล
อืม
ในสมัยรัฐบาลของยิ่งลักษณ์
ค่ะ
และก็นำตัวไปเก็บไว้ที่เซฟเฮาส์กระจายกันเก็บตามเซฟเฮาส์ต่างๆคำถามก็คือ
อืม
ใครคุมกำลังประจำการที่สโมสรทบรอรับคำสั่ง แล้ว
ในขณะนั้น
ทันทีที่ลุงตู่ประกาศงั้นผมยึดอำนาจ
ค่ะ
ก็สั่งการผ่านวิทยุสื่อสาร
เครื่องนี้แหละ
271 จาก 27 ปฏิบัติการตามแผน
271 จาก 27 ปฏิบัติตามแผนนี่แหละค่ะ เครื่องนี้แหละค่ะ เครื่องมือเครื่องนี้เป็นการยึดอำนาจเมื่อปี 57
ครั้งแรกผมก็งงนะ
เออ
เอ๊ะ คนสั่งการเข้าควบคุมตัวบรรดา รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทำไมจึงเป็น
เออ
ทหารจากหน่วยม.1027 รอ.สระบุรี
ค่ะ
ปกติเราจะรู้กันนะเวลาจะยึดอำนาจเวลาจะทำอะไรใหญ่ๆเยอะๆเนี่ย แรงๆสำคัญความเป็นความตายเนี่ย
ค่ะ
อย่างเช่นปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเขาจะใช้กำลังจากหน่วยหลักในกรุงเทพอย่างเช่นร.1 รอ.ร.11 รอ.
ค่ะ
หรือถ้าจากต่างจังหวัดก็จะเป็นพลร.9 พล
พลร 9
พลร 9หรือพลร2รออะไรต่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับจากเมืองกาญจากปราจีนหรือไม่ก็ในกรุงเทพนี่แหละแต่ทำไมจึงกลายเป็นม.1027
ค่ะ ค่ะ
รอสระบุรี
ค่ะ และใช้เพียงกองพันเดียว
และใช้เพียงกองพันเดียวด้วยนะ
คือหลายคนคิดว่าน่าจะใช้กำลังเยอะกว่านี้นะคะแต่ขอโทษนะคะใช้เพียงกองพันเดียวเท่านั้นในการยึดอำนาจ
คนที่ตอบคำถามได้ดีที่สุดนะ ทำไมจึงใช้เพียงกองพันเดียวประจำการอยู่ที่ไปซุ่มโป่งอยู่ที่สโมสรทบเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เป็นกองพันเดียวที่จู่โจมเข้าควบคุมตัวบรรดารัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีนะครับ
พฤษภา 57จำได้ แกนนำการเมืองคนสำคัญนั่นแหละ
คนที่ ให้คำตอบได้ดีที่สุดนะทำไมจึงใช้หน่วยจากสระบุรีทำไมจึงเป็นทหารม้า
เป็นใครคะที่ตอบได้
และทำไมจึงใช้แค่กองพันเดียว คนแรกก็คือบิ๊กอ้อ
บิ๊กอ้อ
รู้ดีที่สุดเพราะเป็นคน เลือกทหารกองพันนี้มาทำหน้าที่ในวันนั้น
เลือกกับมือ
คนที่สองก็คือบิ๊กหมู
บิ๊กหมู
เป็นคนที่ รับรู้ว่าบิ๊กอ้อตัดสินใจจะเอากองพันนี้จากสระบุรีมาปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เลือกใช้ทหารกรุงเทพ เอาว่ากันต่อไป ก็ว่ากันไปแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นคนที่
ค่ะ Behind the scene จริงๆใช่ไหม
คน behind the scene เรื่องนี้อีกคนหนึ่งนะ
แล้วไม่ได้ถูกพูดถึงและหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วย ใช่ไหม ว่ามีบุคคลคนนี้อยู่ในกระบวนการสำคัญกระบวนการนี้ด้วย
ใช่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 
เขาคือใครคะ
ใช่ บังเอิญเนี่ย ผมไปเจอบันทึกส่วนตัวของนักของบุคคลคนหนึ่ง
ค่ะ
ดร.ธนพรศรียากูล นายก สมาคมรัฐศาสตร์แห่งมหาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
บังเอิญนะผมไปเจอข้อความส่วนตัวที่แกบันทึกไว้ เป็นประวัติศาสตร์เฉพาะตัวแก
อ๋อเก็บบันทึกไว้ส่วนตัว
แกเล่าว่า เมื่อครั้ง8 ปีที่แล้วที่มีการยึดอำนาจเนี่ย
ค่ะ
แกก็เป็นบุคคลคนหนึ่ง ที่ถูกเรียกไปรายงานตัวต่อคสช.เช่นกัน
อ๋อโดนด้วย
โดนด้วย
โดนด้วย ดร.ธนพร
ทีนี้ในจังหวะ8 ปีคสช.ยึดอำนาจเนี่ย ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ได้ทำคลิปนู่นนี่นั่นย้อนความย้อนประวัติศาสตร์ล้ำลึกล้ำเลิกอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะไปหมด
แล้วแต่มุมมองแต่ละคนแต่ละฝ่าย
ดร. ธนพรได้เห็นคลิปของพรรคเพื่อไทยเล่าเหตุการณ์ในวันยึดอำนาจแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจก็ทำบันทึกของตัวเองขึ้นมาบังเอิญผมได้มีโอกาสอ่านบันทึกตรงนั้นผมขออนุญาตเอามาเผยแพร่ต่อ
อ๋อ เป็นที่มาที่จะเล่าให้ฟังนั่นเองว่า behind the scene ของการยึดอำนาจยังมีบุคคลที่ไม่ได้ถูกพูดถึง
เอาละครับไปอ่านบันทึกของดร.ธนพรครับ
ใช่ค่ะก็เป็น
ผมดูคลิปพรรคเพื่อไทยเล่าเหตุการณ์วันยึดอำนาจแล้วนึกขึ้นมาได้ว่ามีเรื่องราวของฝ่ายยึดอำนาจที่ไม่ค่อยมีใครทราบมากนักแต่น่าสนใจมาก เพราะถ้าไม่มีผู้พันท่านนี้คณะคสช.อาจกลายเป็นกบฏก็เป็นได้หมายความว่ายึดไม่สำเร็จ
ถ้ายึดไม่สำเร็จนะเท่ากันต่อมา
โดยการรับรู้ทั่วไป มักเข้าใจว่าการยึดอำนาจของรัฐบาลผบ.ทบ.มักใช้ขุมกำลังจากพล1รอพลร2รอหรือพลร9หลายกรมหลายกองพันแต่ไม่ใช่ 22 พฤษภาคม 2557 พันโทชายหมายถึง
ค่ะ
ยศขณะ 2557 เนี่ยนะครับ
57ปีนั้น
พันโทชายธนัญชาวาจรัตน์หรือผู้พันเดช
ค่ะ
เป็น behind the scene นะ
ใช่ค่ะ
ที่ดร.ธนพรไปรู้เรื่องราวได้ลึกซึ้งเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เพราะว่าผู้พันเดอะเนี่ยเป็นรุ่นน้องปริญญาโทสำนักรัฐศาสตร์การปกครองมหาลัยเกษตรศาสตร์เช่นเดียวกันกับผม
เล่า
เดอะเข้าเรียน
เดอะเข้าเรียนในปี 2543 และจบในปี 2545 ตอนนั้นจำได้ว่าเดอะยศร้อยโทเหล่าทหารม้าเป็นนายทหารที่นิสัยดีมีน้ำใจสุภาพหลังจากเรียนจบแล้วเดอะก็เติบโตตามลำดับขั้นจนถึงเดือนพฤษภาคม 2557 เดอะเป็นผบม.1027 รอ.ซึ่งตั้งอยู่ที่สระบุรี
ก็เป็นผู้บังคับกองพันนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ 27 กรมทหารม้า ที่ 2 รักษาพระองค์นะครับ
ค่ะ
วันที่ 22 พฤษภาคม 57 เดอะได้รับมอบภารกิจประวัติศาสตร์จากนายให้นำกำลังม.1027
เดอะ
รอ.ย้ำนะครับเพียงกองพันเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
มาประจำการที่
ให้มาประจำการที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีผู้บังคับการกรมทหารราบที่1รอ.ขณะนั้นยังไม่ทราบเลยทั้งที่ร1รอ.อยู่ติดกับสโมสรทหารบก ขณะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.กำลังนวดรัฐบาลรักษาการเนื่องจากการยุบสภาตามรัฐธรรมนูญอย่างต่อเนื่องหลังจากการประกาศกฎอัยการศึกไปแล้ว
ทันทีที่การนวดไม่สำเร็จหมายความว่ารัฐบาล
พยายามจะบีบเค้น
ยิ่งลักษ ณ์ไม่ยอมลาออก
ค่ะ
หลังจากการนวดไม่สำเร็จผบ.ทบ.บอกผู้แทนรัฐบาลว่ายึดอำนาจเดอะนี่แหละเป็นผู้นำกำลังพลม.1027 รอ.เข้าควบคุมตัวนักการเมือง
ใช่ค่ะแล้วก็บรรดาแกนนำชุมนุมต่างๆทุกคนที่ไปรวมตัวกันที่สโมสรทหารบกตามที่ผบ.ทบ.ออกคำสั่งเรียกให้ไปประชุมตกลงกันที่สำคัญบิ๊กตู่ผบ.ทบ.ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าหน่วยกำลังที่ลงมือยึดอำนาจวงเล็บถ้าไม่สำเร็จก็จะกลายเป็นกบฏนั้นคือทหารม้าจากสระบุรีเพียง1กองพันจากม.1027 รอ.ซึ่งนำโดยผู้พันเดอะนี่เองไม่ใช่กำลังจากพล1รอ.พลร2รอ.พลร9แต่อย่างใด
หลังจากยึดอำนาจผบ.หน่วยคุมกำลังหลายหน่วยทหารฝ่ายเสนาห้องนายได้ดิบได้ดีหลายคนเป็นนายพลไปแล้วหลายปี แต่เดอะคนลงมือยึดอำนาจวันนี้เป็นเพียงพันเอกทำงานในจังหวัดเล็กๆหน้าที่รองผอ.รมน.จังหวัดสิงห์บุรีแม้จะถูกเรียกว่า รองผู้ว่าฝ่ายทหารแต่รับรู้ทั่วกันว่าเป็นตำแหน่งหลุดวงโคจรอำนาจไปเรียบร้อยแล้วโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
วันนี้
และในข้อความนะคะที่มีการโพสต์ต่อนะคะดร.ธนพรบอกว่าวันนี้ผมได้โทรคุยกับเดอะตามภาษาพี่น้องร่วมสำนักเดอะยังคงสุภาพมีน้ำใจเช่นเคยน้ำเสียงมีความภาคภูมิใจที่เป็นผู้นำม.1027 รอหน่วยกำลังเพียงหน่วยเดียวที่ลงมือยึดอำนาจเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ส่วนหน่วยอื่นล้วนออกมาปฏิบัติการภายหลังทั้งสิ้นก่อนที่จะวางสายเดอะบอกว่าถ้าผมเข้ากรุงเทพจะเอาเค้กปลาช่อนมาฝากนะพี่แล้วเราก็ทานกาแฟกัน ขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของคนธรรมดา นะคะหรือดร.ธนพรศรียากูลนั่นเองนะคะ
แต่ว่ากันที่จริงนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ผู้พันเดอะก็รุ่งนะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้การกรมทหารม้าที่ 6 ขอนแก่น
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบถูกเตะระเนระนาดเลย
ยังไงอ่ะ
วันนี้ไปเป็นรองผู้ว่าทหารที่จังหวัดสิงห์บุรี
สิงห์บุรี ไปกินเค้กปลาช่อนที่นั่น
นะ <laughs>
นะคะก็บันทึกไว้นะคะอย่างน้อยให้คนรุ่นหลังได้รู้นะคะว่าประวัติศาสตร์บางหน้าที่อาจจะไม่ได้รู้ในช่วงนั้น
ด้วยความเคารพ ให้พูดถึง8 ปีคสช.
<laughs>
ผมก็พูดได้แค่นี้ละครับ
อ่ะพักสักครู่ไหม
เข้าใจนะครับ